นะครับในส่วนที่เป็นครม.เรื่องผลักดันต่างๆเหล่านี้เราก็ประสานอยู่แล้วนะครับในการที่อย่าง ประชุมครม.แต่ละครั้งเนี่ยเมื่อมีมติอะไรต่างๆเนี่ยสภาพัฒน์ก็จะต้องติดตามความก้าวหน้าและก็ต้องรายงานในคณะรัฐมนตรีนะครับทางตรงนี้เราก็ตามกับหน่วยงานที่ได้รับ มอบหมายไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เราก็จะติดตามอยู่ สองเรื่องต่อมาก็คือเรื่องประเด็นต่างๆเหล่านี้บางเรื่องอย่างเรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆอย่างของสระแก้วของอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีในส่วนของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดอยู่นะครับตรงนี้มันสามารถทำได้เลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยหกเก้าจังหวัดเสนอแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องเตรียมแล้วในการที่จะทำในเรื่องของปีงบประมาณเจ็ดสิบทางภาคเอกชนเองก็นั่งอยู่ในคณะกรรมการของทั้งจังหวัดและก็กลุ่มจังหวัดนะครับตรงจุดนี้เนี่ยก็ฝากนะครับในประเด็นต่างๆเหล่านี้ทางสภาพัฒน์เองเรานั่ง ทางท่านผอ.ก็นั่งอยู่ในกลุ่มจังหวัดตรงนี้ผมคิดว่าเรามาประสานกันต่างๆเราก็จะช่วยขับเคลื่อนให้อย่างเช่นพัฒนาน้ำตกสาริกาอะไรต่างๆเหล่านี้ Blue Zone Green Zone อะไรต่างๆเหล่านี้ตรงจุดนี้เนี่ยในส่วนของงบภาคถ้าทางภาคเอกชนเองมีความชัดเจนในตัวในตัวอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็สามารถที่จะร่วมกันขับเคลื่อนในการของงบประมาณทำสำหรับปีงบประมาณหกเก้าเจ็ดศูนย์ได้เลยนะครับเหมือนที่ผมไปทำที่ภาคอีสาน นะครับเรื่องเกษตรสมัยใหม่อันนี้เราก็ไม่รอแล้วก็ให้เขาเสนอโครงการเข้ามาเลยนะครับว่าที่เราจะช่วยผลักดันเข้าไปในการทำศูนย์ตรวจพวก พืชผลต่างๆเหล่านี้เพื่อมันจะได้เปลี่ยนทั้งสมุนไพรอะไรต่างๆฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยทางสภาพัฒน์เรานอกเหนือจากเอาข้อมูลไปทำทิศทางอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็มารับฟังความเห็นจากท่านเนาะแล้วบางเรื่องเนี่ยที่มันสามารถขับเคลื่อนได้เลยเนี่ยเรามีทั้งงบจังหวัดงบกลุ่มจังหวัดซึ่งจังหวัดเองเขาก็บ่นเมื่อเช้าว่าไม่รู้จะต้องตอนนี้ต้องง้อแล้วล่ะสาว่าให้คนมาขอใช้งบจังหวัดเพราะว่าใครก็ไม่อยากของบจังหวัดอันนี้ทุกคนได้ยินนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าขับเคลื่อนกับทั้งจังหวัดทุกทั้งแปดจังหวัดเนี่ยนะครับอันเนี้ยก็ฝากนะครับเราก็คงร่วมมือประสานงานกันนะครับทางสภาพัฒน์ก็ยินดีที่จะเชื่อมโยงเพียงแต่ขอให้ชัดเจนในเรื่องของประเด็นในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เรายินดีที่จะช่วยขับเคลื่อนนะครับแล้วก็คง หลังจากนี้โอกาสต่อๆไปก็คงได้คุยเจาะลึกในบางประเด็นอย่างเรื่องอาหารเรื่องเกษตรอาหารต่างๆผมคิดว่ามันต้องลงในรายละเอียดแล้วล่ะในการที่จะทำเป็นตัวแผนงานโครงการที่มันจะขับเคลื่อนได้จริงๆไม่ใช่เป็นในลักษณะภาพลอยๆแล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์มันก็เดินวนกันอยู่แค่นี้นะวันนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนทางท่านประธานหอการค้าทางสภาพัฒน์ในพื้นที่เองเนี่ยเราก็คงลงมาที่จะประสานกับท่านนะครับก็ในวันนี้ก็ขอขอขอบคุณนะครับให้ที่ให้ข้อมูลให้ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับพี่พี่มีอะไรเพิ่มเติมครับ
ขอขออนุญาตนะคะในในประเด็นประเด็นเรื่องการพัฒนา Green Zone เนี่ยนะคะมันมันติดประเด็นปัญหาอยู่หลายหลายเรื่องก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการบูรณาการใน